ไฮสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับมิกกี้เสร็จรถสวยนะครับมาสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งสำหรับช่วงเช้าวันนี้ขอส่งงานความสวยงามกันก่อนเลยนะสำหรับวันนี้นะฮะก็ที่อย่างที่เห็นอยู่ที่หน้าผมข้างหลังผมเนี่ยก็คือรถ Toyota Vellfire นะครับ Vellfire คันนี้นะครับขอ เริ่มเลยนะครับในส่วนของคันนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene Plus นะครับซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะRPM Auto Detailing เท่านั้นนะครับแล้วก็ในกลุ่มของ มองโกหรือโฮมไทยกลาดด้วยซึ่งนี่คือท่านเจ้าของรถนะครับ ของกลุ่มโฮมไทยกาลาดหรือว่ามองโกด้วยนะครับก็อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vellfire เนี่ยคันนี้นะครับเท้าความก่อนไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงแต่เป็นรถที่ใช้งานมาแล้วระดับหนึ่งซึ่ง ต้องขัดกันค่อนข้างนานนะครับแล้วก็โปรแกรมนี้ใช้เวลาในการทำประมาณ2วันเพราะลงทั้งหมด2โค้ดพามาดูความสวยงามรอบๆคันกันเลยดีกว่าอยากให้เห็นแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะกับรถที่เสร็จสิ้นสวยงามนะครับ Toyota Vellfire ไม่ใช่ปีใหม่นะครับแต่รถไม้ใหม่นะฮะเจ้าของรถดูแลดีๆนะครับนี่ครับมีทั้งของแต่งนะครับมีทั้งปั๊มเบรกมีทั้งล้อแม็กสีนะครับมีเก็บงานมาบ้างแต่เราก็ทำการเตรียมผิวก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปอีกหนึ่งครั้งและสำหรับวันนี้นะฮะนอกจากจะส่งงานคันนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยมาให้ท่านได้เห็นกันนะครับจะบอกว่าทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ผมขอส่งงานให้เรียบร้อยก่อนกับโปรแกรมการเคลือบแก้วที่สามารถ ส่งให้รถคันนี้จากสีขาวหม่นๆเป็นสีขาวใสๆได้แต่ก็คันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอชื่นชมท่านเจ้าของรถด้วยเพราะว่าเจ้าของรถดูแลรถดีมากนะครับตั้งแต่ได้รถมาเนี่ยมีการเตรียมผิวมีการขัดผิวมีการประทินผิวหลายรอบก่อนที่เราจะมาทำการเคลือบแก้วกันแล้วก็เวลาในการทำค่อนข้างน้อยเพราะว่าตั้งแต่ได้รถคันนี้มาในท่องเที่ยวตลอดเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับได้รถดีๆมาสวยๆนะครับออกมาอย่างนี้ใครก็ชอบนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวผมจะมี แขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งคนนะครับอันนี้ผมขอส่งงานกันให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เห็นกันว่าตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้ รถคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมขอส่งงานกันแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอเช็คเสียงก่อนเมื่อกี้ยังติดใจอยู่ก่อนหน้านี้นะครับเรา ไลฟ์สดไปแล้ว Facebook ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ผมขอเช็คเสียงนิดนึง ขึ้นเรียบร้อยนะครับแสงเสริงดีตอนนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ พาไปดูแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษของเรามาหนึ่งคนนะฮะอยู่ตรงนั้นแหละเราจะออกไป ดูกันนะครับ นี่ครับไม่เห็นต้องมีฝั่งนี้ <laughs> กล้องฝั่งนี้หน้าตาดี พี่หลบหลังผมดิ สวัสดีครับวันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้มาทำไมที่ร้านผมครับพี่
สวัสดีครับเอารถมาเคลือบแก้ว
ขอบคุณมากพี่
เอารถมาเคลือบแก้วเป็นรถที่ได้รับมรดกตกทอดมาจากตั๊กบริบูรณ์ นะฮะ
คันในข่าวเลยใช่ไหมฮะ
คันในข่าว
ข่าวตอนไหนฮะ
ก็คือ เอาเงินที่เขาจะไปเปิด member เนี่ย เอามาให้ผม แล้วผมก็ได้รับมรดกมาเพราะว่าเขาไปได้รุ่นใหม่ละได้ Ford Next Gen ตัวใหม่ Everest ตัวใหม่
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับเปิด member เนี่ย
อันนี้ หักคอมาเลย
หักคอมาเลยโอเค
หักคอมา
ถ้าไม่ให้เดี๋ยวจะประกาศ
ถ้าไม่ให้เราก็มาดีครับอาจจะไม่ได้เรตติ้งขนาดนี้
อ๋อครับและสิ่งที่เจอหลังจากที่ได้รับรถมาคืออะไรพี่
โอ้โหเยินอะ ตั๊กบริบูรณ์เขาใช้รถคันนี้ที่เราที่จะไปดูเนี่ย
ที่เราจะไปดูเนี่ย
จริงๆไมล์มันเยอะไมล์มัน180,000แล้ว
180,000
เขาใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวัน
ไปคอนเสิร์ตไปงานต่างจังหวัดเขาใช้คันนี้คันเดียว
ครับ
แต่โดยรวมแล้วเขา service ดี
service ดีครับใช่
service ดี
ก่อนหน้านี้จะบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เคยมาที่ร้านเราแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ทำไปแล้วประมาณ 70% 80% เหลืออยู่ชิ้นเดียวที่ไม่สามารถทำได้ก็คือ
ลองทำแล้วด้วย
ใช่ลองทำแล้ว สุดทางจริงๆไม่รู้ว่า ทำไมชิ้นนี้มันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับว่ามันแปลกไปเยอะก็คือชิ้นฝากระโปรงแต่ตอนนี้พี่ต้อยกลับไปทำฝากระโปรงมาเรียบร้อยแล้ว
เอาไปทำสีฝากระโปรงมาอย่างเดียวแล้วก็กี้ก็บอกว่าให้เอากลับมาเคลือบแก้วใช้ไปเกือบเดือนเนาะ
ครับ เกือบเดือนเหมือนกัน
เกือบเดือน
เพราะว่าก่อนปีใหม่ กลับมาผมบอกไว้เลยว่ากลับมาสภาพ ดีดีจริงๆดีกว่าตอนแรกที่มา
เดี๋ยวไปดูว่า
ผม ตอนนี้เป็นยังไงแล้วนะครับ
เป็นยังไงตอนนี้กำลังเตรียมผิวอยู่
เตรียมผิว เพราะว่ารถมาใหม่ป้ายแดงอะผมยังไงผมก็ต้องเตรียมผิวก่อนเพื่อให้
อ๋อ
จะได้ขัดได้ง่ายเอาแล้ว gimbal ผมไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าพี่
ไฟแรง
ไป
ไม่ก็ gimbal ผมอะแบตหมดนะฮะโอเคแป๊บหนึ่งขอวางไว้ตรงนี้ก่อน พาไปดูกันนะครับกับรถที่อยู่ด้านในนะครับพาไปดูกัน
อันนี้ยังไม่เสร็จนะ
นะครับ ยังครับ
เพิ่งเริ่มทำ
เพิ่งเริ่มทำที่ฝากระโปรงแต่ว่ารอบคันทำไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้เห็นนะน้องๆเขาจะเน้นที่ฝากระโปรงแต่ว่าเรามีส่วนไหนที่ เหลือบ้างเขาก็จะทำเพิ่มเติมนะครับพามาดู
อ๋อ
นี่แต่ตอนนี้ฝากระโปรงค่อนข้าง work นะ จากก่อนหน้านี้คือแบบรุนแรงอ่ะ
ให้ดูรถนะให้ดูรถนะ
นี่ครับผมขอกลับกล้องนะ กลับกล้องมาอยู่ฝั่งนี้ นี่ดูรอบคันก่อนสิ่งตรงนี้ทำไปแล้วประมาณเดือนที่แล้วแต่ว่าถ้ามีตรงไหนที่เพิ่มมาน้องก็ทำตามเพิ่มให้เลยเห็นปะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเคลือบแก้วให้ใหม่ในชิ้นนั้นๆด้วยนะครับก็เป็น
ครับ อ๋อ ครับ
service โดยปกติ service ปกติอยู่แล้วไม่ใช่เพราะว่าพี่ต้อยนะ
อ่า
ก็ภายใน7วันหรือภายใน1เดือนถ้ากลับมาแล้วมีเป็นริ้วเป็นรอยอย่างเงี้ยเราจะทำให้อยู่แล้วหรือหลายคนจะเรียกว่า
ครับ
maintenance
อืม
แต่ว่าผมมาทำให้พี่ใหม่ นะเพราะว่าตรงเนี้ยฝากระโปรงต้องทำให้ใหม่อยู่แล้ว นี่
คืออย่างสมมุติว่าถ้าคนเขาอยากเคลือบแก้วอ่ะ เรานานแค่ไหนเราเคลือบแก้วรอบไปแล้วเราจะมาเก็บ maintenance เนี่ย
2 เดือนถึง2 เดือน 6 เดือนครับ
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับการใช้งาน อย่างเจ้าเมฆเงี้ยเขามาทำที6 เดือนครั้ง2 เดือนครั้งก็ได้
อ่า ก็ได้
หรือว่ามาจะบ่อยๆก็ดีแต่คืออย่างผมเองอ่ะผมใช้อยู่ประมาณ2 เดือนที นี่รถร้านนะรถร้านก็คือ2
อ่า
เดือนครั้งก็คือดูแลปกติไม่ดูแลดีหรอกลูกคอเจ้าของนะ เจ้าของดูแล
X Max ได้ไหม X Max เอามาเคลือบได้ไหม
ได้ดิพี่ผมจะทำให้พี่ไม่กล้าขี่เลยครับ
เพราะว่าฮาร์เลย์พี่ก็ไม่กล้าขี่แล้ว
จริงป่ะ คือ X-Max เดี๋ยวเราได้เห็นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่าฮะโอเคตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะเคลือบให้ได้1 เบอร์ถึง 2 เบอร์แล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าส่งวันนี้ได้จะส่งถ้าเราวันพรุ่งนี้ได้ก็จะดี
ครับ ถ้าวันนี้ไม่ทันไม่รีบ
โอเคไม่รีบ
เอา ให้เงาแวบเลย
เดาให้พี่ไม่กล้าขี่เลยนะ
เชื่อมืออ่ะเชื่อมือ
แล้วเจ้าของรถคันเก่าคนเก่าเขาเห็นรถยังเนี่ย
เขาเห็นแล้วเขาเห็นขนาดที่เรายังเคลือบไม่100%นะ
เป็นไงบ้าง เหรอ
อยากเอาคืนฮะ
ให้ไม่ได้แล้วขายคืน 600,000 เอ้ยขายคืนเกิน
พี่ก็บอกว่าถ้าอยากจะเอาคืนเนี่ยคุณต้องไปเอาตัวใหม่มาแลกผม
อันนั้นยอม
แล้วตกลงกันแล้วทำ MOU กันแล้วว่า5 ปีคุณรักษารถตัวใหม่ให้ดีผมจะเอากลับมาอีก
เดี๋ยวจะมาอย่างนี้ให้ดู
ผมจะเอามาอีก
แต่ว่าสีของคันนั้นจะดูดำปีกว่านี้นะบอกไว้ก่อนบอก
เออใช่ไหม
แนะนำตั๊กด้วยครับว่าดูแลยากนิดนึงดูแลยากกว่าคันนี้อีกถ้าคันนี้อย่างนี้แล้วคันนั้นผมว่า
อ๋อ เหรอ เหรอ
หนักแน่นอน
อีก5 ปีพี่คงต้องไปทำสีทั้งคันอ่ะ นะ
อันนี้บอกด้วย
อันนี้เดี๋ยวมารอดูตอนจบ
ผมรับรองว่าดีกว่าเดิมแน่ๆครับพี่อันนี้
ดีไหม เออ
นะครับก็ กลับกล้องมาที่เดิมนะครับแม่ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากครับวันนี้กับมิกกี้เสร็จรถสวยแล้วก็พี่ต้อยนะครับ ก็มาดิครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะใส่เสื้อตัวนี้ด้วยนะครับรับรองว่า
อ่า
หล่อแน่นอนนะครับใครที่สนใจเสื้อตัวนี้นะครับจาก450ราคาพิเศษซื้อกับผม550
รอ
บาทครับ
เพิ่มใหม่ร้อยกำไร
อ๋อพิเศษนะไม่ใช่ครับ450เหมือนเดิมนะครับก็พี่ต้อยมาส่งถึงที่เลยขอบคุณพี่ต้อยมากครับแล้วก็นี่
อ่า ฝากร้านด้วยนะครับฝากร้านด้วยนะครับฝาก RPM
ฝากร้าน อ๋อ RPM Auto Detailing ครับนึกว่าฝากร้านอื่นครับ
ครับ ฝากร้านนี้แหละครับ
พาไปดูรถตัวเองหันรถตัวเองด้วย
นี่
วันนี้สวัสดีครับ
เงาไหม
ทีจะไปไม่ไปนะ ทีจะไปไม่ยอม